มีคนเขาเอารถเนี่ยไปจอดหลับอยู่ที่ข้างถนนริมถนนเนี่ย อาจจะง่วงนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมีโจรฮะไปเปิดรถแล้วก็ไปหยิบทรัพย์สินในรถเนี่ย
อืม
เป็นทองฮะ
โอ้โฮ
และก็ทรัพย์สินอื่นเนี่ยมูลค่าเนี่ยสามแสนบาทหลบหนีไป
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะว่าจะหลบหนีไปได้ไกลแค่ไหนจะถูกจับได้หรือไม่นี่ เห็นไหม
อ้าว มันก็กลางวันแสก
คนนี้เดินมาเฉยๆเนี่ยเดินมาเฉยๆนะ
ๆเลยเนาะ อ้าว ๆเปิดเลย
ใส่กางเกงขาสั้น เดินมาทำทีเดินมานะฮะรถคันนี้เขาจอดอยู่ที่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งอยู่ที่ริมถนนศรีนครินทร์อยู่ที่สมุทรปราการเนี่ยนะครับโจรเนี่ยมันก็เดินมามันก็มาสำรวจดูรถนะครับว่ามีคนข้างในอยู่หรือไม่นี่นะครับและมันก็เปิดประตูหยิบเอาของมีค่าจากรถและก็เดินหนีไปแบบนี้เฉยๆเนี่ย
อืม
รถราก็ขวักไขว่แบบนี้เหตุมันเกิดเนี่ยเจ็ดโมงกว่าๆวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
แสดงว่าเขาไม่ได้ล็อกรถแน่เลยเนาะ
ขออภัยนะครับ กล้องวงจรปิดเนี่ยก็จับภาพได้ว่าอย่างนั้นเถอะมันเป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์ว่าอย่างนั้นเถอะก่อนจะสงกรานต์ใช่ไหม ทีนี้ หลังจากเหตุมันเกิดขึ้นตอนเช้าๆเนี่ยจนกระทั่ง สิบเอ็ดนาฬิกาเศษๆ นะครับเขาก็มีความคืบหน้าเรื่องนี้ นะฮะเห็นคนร้ายเนี่ยเดินมาที่นี่นี่นะครับเดินมานี่ จับภาพได้เปลี่ยนชุดแล้วนะ นำของมีค่าซึ่งเป็นทองคำที่ขโมยมาเนี่ยไปขายที่ห้างแถวแถวหัวหมากว่าอย่างนั้น จากศรีนครินทร์มาขายที่หัวหมากเอาละทีนี้ตำรวจเขาก็เก่งมากเหมือนกัน นะเขาไปตรวจแล้วก็ทราบเบาะแส นี่นั่งเก้าอี้เอาทองไปขายว่าอย่างนั้น เขาไปจับตัวได้เลย ชื่อว่านายอารีลอดสุโขครับอายุสี่สิบเจ็ดปี ซึ่งก็เป็นคนเดียวกันนะครับคนที่ไปขายทองกับคนที่ไปลักของในรถเขาเนี่ยเป็นคนเดียวกันไปจับกุมได้ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งอยู่ที่ย่านแพร่กษาตำบลท้ายบ้านใหม่สมุทรปราการของกลางมีอะไรบ้างนะฮะเป็นเงินสดฮะ ทองรูปพรรณเนี่ยน้ำหนักทองเนี่ยหนึ่งบาทจี้ทองรูปเรือใบหนักหนึ่งบาทมูลค่ากว่า สามแสน บาทนะที่เขาไปยึดมาได้สืบเนื่องจากว่ามีผู้เสียหายไปแจ้งความไว้กับตำรวจโรงพักเมืองสมุทรปราการบอกว่าเนี่ยขณะจอดรถนอนหลับอยู่ที่ริมถนนตื่นขึ้นมาเนี่ยพบว่าทรัพย์สินมีค่าในรถเนี่ยหายไป มีทั้งเงินและก็สร้อยคอทองคำ ทางตำรวจเองก็เก่งเหมือนกันอย่างที่ว่าเนี่ยสืบทราบแป๊บเดียวเหตุเกิดตอนเจ็ดโมงอ่าก่อนเที่ยงเนี่ยไปตามจับได้เลยนะครับสืบสวนบอกว่าไอ้คนร้ายคนที่ว่าเนี่ยมันมักจะตะเวนไปลักทรัพย์นะครับของผู้เสียหาย คนโดยเฉพาะคนที่ไปจอดรถนอนอยู่ริมทาง
อืม
โดยเฉพาะหน้าสถานบันเทิงใช่ไหมคือมันรู้เลยบอกว่าไอ้รถที่จอดอยู่ริมทางหน้าสถานบันเทิงเนี่ยก็แสดงว่าเมื่อคืนนี้หนักมา
ค่ะ อาจจะหลับไปไม่ไหวเออ
แล้วก็หลับลึกฮะแล้วก็หลับลึกจะเลือกเหยื่อที่จอดรถเปิดไฟหน้าหรือจอดรถในระยะในระยะผิดปกติเฉียงไปเฉียงมาจอดไม่ตรงเข้าใจว่าเมื่อคืนนี้หนักมาแน่ว่าอย่างนั้น
เมาอะ
แล้วก็หลับลึกไง
ค่ะ
มันก็ใช้โอกาสนี้ไปเปิดบางทีรถก็ไม่ได้ล็อกไงไปจอดไว้ก็ลืมล็อกเนื่องจากว่าอาจจะดื่มไปมากว่าอย่างนั้นเถอะนี่แหละครับทีนี้จากการตรวจตรวจสอบประวัติไอ้ไอ้ขโมยคนนี้เนี่ยนะ
อื ม
บอกว่าเนี่ยเคยก่อเหตุมาแบบนี้มาแล้วห้าคดี นะครับเนี่ยได้ทรัพย์สินไปในนับล้านบาท
อื้อฮือเป็นล้านเลยอะ
เห็นไหม เห็นมันทำแบบนี้นะนะเออเนี่ยได้เงินไปเยอะเลยหน้าตาเฉยเลยนะทำแบบนี้นะครับของกลางที่พบเนี่ยเยอะเลยอ่ะเขาก็ติดต่อกับผู้ที่เสียหายที่มาแจ้งความไว้มารับทรัพย์สินคืนไปนะครับเบื้องต้นอ่ะก็ตกเป็นผู้ต้องหานะครับเข้าคุกเข้าตารางกันต่อไปแต่กว่าจะเข้าได้นี่นะนะครับเนี่ยไปขโมยมาแล้วเนี่ยห้าครั้ง
อื้อฮือ
มีผู้เสียหายนี่หลายคน
ค่ะนี่แหละมันอาศัยช่องโหว่ตรงเนี้ย
ครับ
รู้ว่าคนเมาแล้วไม่ขับหรอกแต่จะหลับอยู่ข้างทางใช
อ่ะ ทำง่ายๆเออทำง่ายๆ
่ คือเอาช่องโหว่ตรงนี้เลยค่ะ
ครับ
แล้วคนเมาอะคุณผู้ชมไม่ได้สติ ล็อก รถ รถก็ไม่ได้ล็อกอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
เออ เนี่ยแหละเนี่ย โอ้ย กลายเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพมาก่อเหตุค่ะ